โอเคครับทีนี้เรามา อ่าโอเคครับทีนี้เรามาทดสอบเกี่ยวกับตัวระบบ นะครับระบบไฟว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากครอบมุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ทำการนะครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยของอุปกรณ์นะครับระบบระบบจ่ายไฟ อ่า อ่าตรงนี้นะครับเป็นสายรัดนะครับ สายรัด สายรัดเราก็คงไม่ต้องใช้นะครับ หรือถ้าอยากใช้ก็ ก็เอาสวมเข้าไปไว้ในนี้นะครับ โอเค โอเคอ่ะทีนี้เราทดสอบระบบนะครับด้วยกัน นะครับ ทำการ เปิดระบบนะครับ ที่ รีโมทนะครับ ก็จะมีอยู่สามโหมดนะครับที่จะได้ใช้นะครับ โอเค เรามีอยู่สามโหมดนะครับตัวรีโมทก็ ตัวเล็กกว่านี้อันนี้ก็คือลักษณะของการแกว่งนะครับหนึ่งก็คือ ลักษณะของช้าปานกลางแล้วก็เร็วนะครับตัวนี้จะเป็นการตั้งเวลานะครับก็คือสิบห้านาทีมันก็จะหยุด สามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็นี้จะเป็นแบบเสียงเพลง นะครับ โอเคเราจะลองทดสอบ นะครับเสียบตัวอะแดปเตอร์ นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กไฟดูนะครับ โอเคตอนนี้ ไฟชาร์จเรียบร้อยนะครับ ไฟเขียวทำงานนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เบอร์ เบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองลองดูที่รีโมทนะครับ เบอร์สองดูสิ อ่าเบอร์สองก็จะแรงขึ้นนิดหน่อยอ่าเบอร์สาม โอเคเบอร์สามก็จะแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เสียงเพลงเราก็ลองกดดูนะครับ อ่ะก็จะมีเสียงเพลงขึ้นมานะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงเพลงนี้จะค่อนข้างแบบเบานิดหนึ่งนะครับ ในลักษณะที่ว่าก็จะไม่ให้เป็นการรบกวนเด็กเกินไปนะครับ โอเคสำหรับการรีวิวนะครับเปลไกวไฟฟ้านะครับ ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่สนใจก็สั่งซื้อ นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ